สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์กับ MANN Filter ที่ใครๆก็สามารถทำได้กันนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้สำหรับ Benz GLA 250 ก็มีแค่นี้ครับ เราไปดูวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์กันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ดึงพรมออก แล้วเราก็เปิดฝาตัวกรองนะครับ แล้วเราก็ดึงตัวกรองอันเก่าออกมานะครับ ก็จะมีฝุ่นอยู่ตามช่องร่องต่างๆนะครับ แล้วเราก็เอา MANN Filter ตัวใหม่ของเราไปใส่แทนครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับว่าใครๆก็สามารถเปลี่ยนกรองแอร์กันเองได้ แถม MANN Filter รุ่น CUK นั่นนะครับ ยังช่วยกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กอย่าง PM 2.5 แถมยังช่วยกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในรถด้วยนะครับ อย่าลืมเลือก MANN Filter เพื่อคนที่คุณรักกันนะครับ